ครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เพชรภักดี Channel สุภสุคนนะครับเด้อ ทุกคนทุกท่านพี่น้องปองปายสุหมองสุบอน ครับบรรยากาศครับ มาฟาร์ม พ่อสง่าฟาร์มนะครับเด้อ ตึงงัวตึงควายพูน แนวคิดเพิ่นคิดจังไดคิดจังอยากมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ควายสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ คือว่างามครับนี่สุดยอดของพ่อแน่นอนอีหลี รถปิกอัพบ่พ่อ ใช่รถปิกอัพบ่ โอ้ อยากได้จักคันอยู่ดอกบ่มีเงินช่วงนี้ โอ้ใหญ่ๆเด้อครับเด้อยาวใหญ่หนา ครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ นี่กล้วยกำลังเล่นน้ำ โอ้ ฟาร์มบ้านๆครับฟาร์มบ้านๆสายพัฒนา โอ้หน้าโหนกโม่ดีครับ ข้อใหญ่ข้อตันหัวใหญ่หัวตัน ครับเนื้อหนังครับพี่น้องโพดแล้ว โอ้ย สุดยอดครับ กล้วยเผือกก็มี
บ่ได้เด้อ รถผูกเชือก
โอ้ครับพี่น้องสังเกตง่ายๆครับพี่น้อง คอกเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอาดดีนะพี่น้องเด้อ ครับสังเกตง่ายๆครับ ขออนุญาตขอโทษขออภัยหลายๆอาจจะบ่แจ้งไปได้ครับพี่น้อง ครับเพราะว่าเย็นแล้ว ทั้งพายุเข้าทั้งเย็นครับพี่น้องมื้อนี้มากับความชุ่มฉ่ำครับหลังจากพายุโนโลเข้าออกไปแล้วพี่น้องเอา ครับ เอาสวัสดีครับชื่อหยังเนาะครับผมแนะนำ
ครับชื่อฟาร์มพ่อสง่าครับผม
ฟาร์มพ่อสง่าครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรก่อนละครับผม
094
094
241
241
6996
6996พ่อสง่าฟาร์มเนาะครับเนาะ โอ้ครับค่อยใหญ่หนาปานนี้ความสูงหลายปานใดครับผมนี่
143 44
140 143 44เนาะ43ประกันเนาะครับเนาะ
ครับท่านเน้นสูงอยู่เน้นอ่างเน้นเตี้ยอยู่สายย่ออยู่
สายย่อเนาะ140ก็บ่ถือว่าเตี้ยนะครับผมครับ โพนใหญ่อ่างเลิกเด้อครับเด้อแข้งขาดีโอ้ ลักษณะครับถูกอัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มนำบ่ครับผม
มีนิดหน่อย
นี่น้อยๆตาแต้มของพ่อ
ลูกของนำโชคสายปานสุรินทร์
โอ้ลูกน้ำโชคสายป่านสุรินทร์นะครับพี่น้องเด้อครับ
ของ
ขออนุญาต
เบิ่มจูเนียร์
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปเบิ้มจูเนียร์ได้จักเดือนแล้วครับผม
7 เดือนครับ
ได้7 เดือนนะครับเนาะโอ้
แยกลูกออกไป
แยกลูกไปแล้วโอ้ครับผม ลูกที่ไทยมานั่นเนาะ
ว่าครับเพิ่งเอามาใหม่
บอกโอ้เอามาใหม่บ่ตัวนี้เบิ้มจูเนียร์ได้7 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมแข้งขาดีหางยาวเป็นพัวเลยถ่ายบักเน่าตัด ครับเนื้อหนังเฮ้ยเฮาได้ลูกจักตัวแล้วครับผม
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องเนาะครับผม ถือว่าใหญ่ว่ายาวครับคิดว่าจังใดนี่อยากเปิดบ่ครับผม
ก็ได้เปิดทุกโตแล้วครับได้ ตรงกันกะจังว่า
ครับผม
หัดเลี้ยงคือกัน มักกะจัง
บ่บอกราคาเลยบ่ครับ หลังไมค์บ่
มาคุยกันเบิ่ง มันหามันถืกมันแพง
ครับ อยู่นี่เน้นหน้าคอกเนาะครับเนาะ
ครับ
เน้นหน้าคอก มาเบิ่งตัวจริงหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ถือว่าใหญ่
หัดเลี้ยงคือกันมักกะจังมาขอแบ่งกันเอา
ครับ ผมหน้าตาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวอ้อมเบิ่งจักหน่อยครับ เบิ่งไปทางท้าย โอ้ยครับ บักพร้าวใหญ่เด้อครับเด้อ หลายเส้นอยู่ครับบักพร้าว เป็นศอกครับผม บักพร้าว โอ้ ครับ นมงามนะครับเด้อ สีชมพูอ่องตอง ครับ นมลูกสองในท้องก็นมงามครับผม หางครับ พัวครับ ย่างงามครับผม เล็บ แข้งเล็บขาดี เล็บน้อยบ่ขอด เล็บเสมอดีเนาะ ครับผม เล็บกระโปบักพร้าวเด้อครับเด้อ ครับ ขาใหญ่ๆ นี่ รับน้ำหนักได้เนาะ ควายขาใหญ่ต้องโตใหญ่ <laughs> รับน้ำ ถือว่าแน่นอนครับ ของเพิ่นอีหลีครับ สุดยอดครับ นี่ครับผม แน่นอนครับ อ่างครับ 143 44 ครับผม 43 บวก ครับ เนื้อหนังหนาดีครับผม แข้งขาหน้าตาเชิดครับ โอ้ หน้าฝรั่งครับพี่น้องนี่ หน้าทางดังคมนะครับเด้อ ครับ ถูกอัตลักษณ์ควายไทย นะ เบอร์โทรหลังไมค์นะครับเนาะ คุยกัน เปิดจังซี่เขาเจ้าว่าได้ละ <laughs> ถ้ามาเปิดทำไม <laughs> มาเปิดทำไมไม่บอกราคา
เยี่ยมชม เยี่ยมชม
เยี่ยมชม เยี่ยมชมนะครับเนาะ
ครับ เยี่ยมชม ไม่ได้เปิด ถูกใจมาคุยกัน
ถูกใจครับ เน้นนะ เน้นนะ 7 เดือนครับผม เน้นหน้าคอกครับผม เน้นหน้าคอกครับ นี่ครับผม เบิ่งหางเบิ่งท้ายเด้อครับพี่น้อง หางบ่ดอกเนาะ บ่มีตำหนิหยังบ่ครับผม ครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ถือว่างาม ถือว่าเลิกหนาครับ ใส่ได้ ของพ่อครับ โอเคครับผม ย่างดีย่างงามนะครับเด้อ ขาหลังทับขาหน้า ตับๆ เลยครับผม เหยียบตีนเก่าเนาะ เหยียบฮอยเก่าเลยครับผม โอ้ ย่างดีครับผม เท่สง่า เอาชมอีกตัวต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณครับผมที่รับชม สังเกตคอกเพิ่นกะเบิ่งง่ายๆ ครับพี่น้อง ถือว่าเก็บสะอาดสะอ้านดีครับ ชมอีกตัวต่อไปครับผม อ๋อ เทาๆ งามๆ นี่เป็นจังไดครับผม ลูกเต้าเหล่ากอ
สายชลบุรี 100
ชลบุรี 100 นะครับ ความสูงครับผม
140 ครับ
อายุครับผม
9 เดือน
9 เดือน 19 เดือน
ครับ
ความสูง 140 อยู่
ครับ
โอ้ ครับ ลำโตโตหนาเด้อครับเด้อ ยาว ช่วงยาว สิใหญ่ไปหน้าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ
ชลบุรี 100 มันจะ
ชลบุรีหน้าจังซี่บ่ครับผม
หน้าจังซี่ครับ หน้า ชลบุรีเลือดร้อย
หน้าจังซี่ เขาตากๆ เนาะ เขากลมๆ
พ่อชลบุรี แม่ชลบุรี
พ่อชลบุรี แม่ชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่เพิ่นว่าควายชน ควายชน ระวัง <laughs> ควายชน ครับ นี่หน้าตานี่บ่ค่อยชลบุรี
ครับ
บ่คืออุทัยเนาะ
บ่ครับ
อุทัยมันจะเป็นเขากลางๆ เนาะ อันนี้ครับผมหน้าตา โอ้ เป็นจังได๋เนาะหน้าตานี่เนาะ ครับ ถือว่างามนะครับ ชลบุรีก็เป็น เพิ่งจะเห็นเนี่ยครับ
ได้สูงได้ยาว
ได้สูงได้ยาวนะครับเด้อ บักพร้าวใหญ่ครับผม แข้งขา โอ้ ใหญ่ไปหน้าครับพี่น้อง อนาคตไกลครับ ต่อยอดได้ ถือว่านี่ครับ นี่ครับ แน่นอนของพ่ออีหลีครับผม 140 นะครับ พ่อชลบุรี แม่ชลบุรีครับ ตากล้องข้อสองอ่องเนาะ ตาแต้มพร้อมนิดนึงครับ ชัดเจนแน่ครับผม ครับ ขวัญดีขวัญมงคล โอ้ คนตกสว่างครับผม หางบ่ปานใดแม่นบ่ครับ
หางแต่ก็ทันได้เต็ม
บ่ทันเต็มเนาะ ครับ ครับผม ย่างดีนะครับเด้อ ย่าง โอ้ ทกขาดีครับผม โคบดี ไหล่ดีครับ ลึงบือ โอ้ อิหยังก็ คุยก็งามครับผม คุย ถือว่าใส่ใหญ่ครับผม สวยๆ ของพ่ออีหลีครับผม จริงๆ สง่าฟาร์มนะครับ มาชมควายงามนะครับ ตัวเอฟซีสุผู้สุคนก็ดีครับ อาจจะบ่แจ้งปานใดครับผม เพราะว่าถ่ายตอนเย็น ถ่ายฟ้าวๆ อันนี้ควายเผือกนี่ ลูกเต้าเหล่ากอจังไดครับผมนี่
สาวเงินอุทัย
เงินอุทัย โอ้ย ครับ โพดแล้วพี่น้อง อ่างเนาะ
เผือกสูง 141
สูง 141
แม่มัน 141
แม่ 141 ตอนนี้เขาสูงปานใดครับผม
ประมาณ 130 กว่าๆ
ครับผม โอ้ย อ่างสายอ่างบ่ครับนี่ สายอ่างสายพัฒนาเนาะ มันท้องใหญ่ครับผม นี่ โอ้ บั้นท้ายก็หนาดีครับผม เดินตึ้นครับ แข้งขาครับ แข้งขาดีนะครับเด้อ เขาแก้วครับผม แม่นบ่
ครับ
เขาแก้ว เล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ สาย
เงินอุทัย
ใช่เงินอุทัยเนี่ยบ่
ลูกสาวเงินอุทัย
ลูกสาวเงินอุทัย ได้จักเดือนครับผม
16 เดือนครับ
16 เดือนครับ โอ้ แม่สาวเด้อครับเด้อ บ่ทันพอสมครับพี่น้อง เขากลมๆ ถือว่างามครับผม อ่างเลิก อ่างใหญ่หนาครับผม ครับ ถือว่าสดชื่นนะ เห็นตัวนี้ <laughs> เป็น ครับ นี่ครับ แน่นอนของพ่ออีหลีครับผม ขวัญดีขวัญมงคลครับ ขวัญทุนข้าวเปลือก ขวัญเจียวมานี่หาบเงินหาบทองครับพี่น้อง ขวัญดีครับ อ่างดีเนื้อหนัง โพดแล้วครับ เป็นไทย โอ้ย คุยครับ เขาก็ยังหนาๆ เนาะ คอเขาเนาะ หัวใหญ่หัวหนาคอตัน เอิ้นคุยเนาะ เขาเอิ้นคุย คุยอะไรนี่ก็บ่รู้ อันที่ว่าเป็นคอมันเขาเอิ้นคุย <laughs> หน้าทางดังคมครับผม ถือว่าใส่ได้ครับ ตา หูเชื่องเนาะตัวนี้เนาะ จับได้บายได้ โอ้ ครับ ยืนสง่านะครับเด้อ ยืนตรง โอ้ พี่น้อง เบิ่งรถครับผม แข้งขา ขาหลังทับขาหน้า เป๊ะเลยครับผม การเดิน การย่าง การเดิน ครับ 140 130 เท่าไหร่ครับผม 30 บวกเนาะครับเนาะ ครับผม ถือว่า
ควายดอนเลยประมาณนี้ครับ
ควายดอนเนาะ โอ้ ครับผม เงินอุทัย ครับ พ่อเงินอุทัยนะครับ หน้าตาดีครับผม เชื่องดีครับผม บ่มีตำหนิหยังเนาะ อันนี้มันเป็นจ้ำๆ จังได๋ครับ
กะนิดหน่อยครับ
มีกะนิดหน่อยเนาะ ยศดังเนาะ ครับผม กะนิดหน่อย ครับผม สวยงามเท่ครับผม ถือว่าใส่ได้ครับ งามของพ่ออีหลีครับผม การเลี้ยง การเลี้ยงได้ให้หัวอาหารบ่ครับนี่
ให้แน่บ่ให้แน่
ครับผม ส่วนมากเน้น
สดกับฟาง
หญ้าสดครับ ครับผม จบตั้ง ปว จบหยังมาก็บ่าวต้น โฟร์แมนติ
บริหารงานก่อสร้าง
โอ้ คิดจังได๋จังอยากมาเลี้ยงครับผม ควาย เลี้ยงควายเป็นฟาร์ม
สังคมเมือง
โอ้ เลยอยากเฮ็ดเป็นธุรกิจของเจ้าของเองเนาะ ครับผม เฮ็ดของเจ้าของขยัน คืออยู่นำเขานี่ อาจจะครบความสำเร็จก็ได้
ก็เป็นนายเจ้าของอะ เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างมาหลายปี
ครับผม
เบื่อ
ครับผม ความคิดเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นมีความรู้ครับผม เฮ็ดงานมาหลายเพิ่นก็เบื่อ เพิ่นก็อยากมาทำธุรกิจครอบครัวเนาะ เขานี่เขาเอิ้นธุรกิจครอบครัวบ่ เนาะ ฟาร์มครับพี่น้อง
ใจรักก่อนล่ะครับ มันเมื่อย
ครับผม
สัตว์ใหญ่
ครับผม
ลูกมีรับโต
ต้องใจรักนะครับเพิ่น บ่าวต้นว่าต้องใจรักใจรัก
เลี้ยงเลี้ยงเขาได้เงินล้านเงินแสน เลี้ยงปุ๊บอยากได้ปั๊บเขาได้นะครับ
ครับผม อยากได้หลายบ่ได้ เราต้องใจเย็นๆเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับผม เอาชมตัวอีกต่อไปครับผม ตัวนี้ ลูกเต้าเหล่ากอผู้ใดครับ คือใหญ่คักแท้
บ่รู้จักพ่อจักแม่ แต่เอามาจากอุทัยธานี
อุทัยธานี
เป็นหูพับนะครับ
หูพับ
เขาว่าเป็นสายตะแกะลาดยาว
โอ้ ตะแกะลาดยาว
บ่เชื่อ บ่ว่า 100% ได้ เขาว่ามา
เขาว่ามาเนาะ บ่มีใบมีหลอดเนาะ
บ่ครับ
ได้จักปีแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้อง
ท้องกับเพชรสยาม
ในท้องว่างบ่ครับผม
ท้องกับเพชรสยาม
เพชรสยามได้จักเดือนครับ
3 เดือนครับ
3 เดือน มีใบมีหลอดเนาะ
นี่ครับ เพชรสยามเป็นลูกของลุงเพชรครับ
เพชรสยามเป็นของลูกเพชรนะครับเด้อ เบิ่งแข้งขาดี ความสูงใหญ่ยาวนี่
ประมาณ 146 47 เนี่ยครับ
146 47 ครับพี่น้อง โอ้ ปวดโทษ โทษ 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 สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ แน่นอนครับผม เบิ่งคนโลดพี่น้องเอ้ย
เขาบอกเป็นสายเหล่าตะแกะลาดยาว
เหล่าตะแกะลาดยาวนะครับ ผมก็จำชื่อบ่ได้ ผมบ่เก่งทางควายนะครับเด้อ บอกเด้อ ตะแกะลาดยาวที่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเขาครับ
เบิ่งใบหูหยิกนะครับ
ใบหูหยิก
ใบพับเป็นปะ
ใบพับครับผม
ใบพับ ใบพับ เขาเป็นสายเพชรอุดร
โอ้ แม่นอยู่
สายอุทัยเขาอยู่สายตะแกะลาดยาว
ตะแกะลาดยาวเด้อครับเด้อ หูพับเนาะ หูพับเนาะ
ใบหูพับครับ
ซึ่งสิได้ความรู้เนี่ยครับผม ตาแต้มจักหน่อยเนาะ กับข้อใหญ่ข้อหนากระบาลใหญ่นะครับ เขายาวครับผม คอตันคอหนากระบาลใหญ่ กับบักพร้าวใหญ่ครับผม เอาพิจารณาเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผม บักพร้าวโพดแล้วครับ เล็บดีครับ ปานโปบักพร้าวเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขา กับนมดี สีเต้าครับ สีชมพู ได้ลูก
ลูกตัวที่สองครับ ย่างตามตัวผู้
สายใดครับลูกเขาผม
ลูกชายเจ้าพายุ
เจ้าพายุได้จักเดือนครับผม
เป็นลูกใบหยก
เจ้าพายุ
ครับ พายุเป็นลูกใบหยก
พายุเป็นลูกใบหยก
ครับ สายเลือดใบหยก
ได้พอเดือนไปครับ
ได้ประมาณ 3-4 เดือน
3-4 เดือน โอ้ เพศแม่ป่ะครับผม
ผู้ครับ
เพศผู้เนาะ โอ้ หน้าหนองมกครับผม โอ้ นี่ครับ ตาแกะลาดยาวนะครับ นี่สายครับ หางเนี่ยพั่วครับผม หางกับพั่วงามนะครับเด้อ ครับผม เขาคอก โอ้ย หลังเปเลดเปดครับพี่น้อง อาจจะบ่ชัดเจนปานใด ฟ้าวๆ ครับพี่น้อง ตอนเย็น ขออภัยหลายๆ เอามาชมควายอยู่คอกครับ สนใจก็ FC สนใจครับ โทรมาคุยก็ได้ครับ เน้นตัวจริงครับผม มาเบิ่งหน้าคอกได้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งหน้าคอก
เลี้ยงคือกัน
เพิ่งหัดเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงมาจักปีแล้วครับผมนี่
บ่แม่นพ่อค้า
ถามไม่อีกนะ เลี้ยงมาจักปีแล้วครับผม
เลี้ยงควายเพิ่งเลี้ยงได้ยังบ่ถึงปี
มันบ่ทันถึงปีเนาะ โอ้ ได้หลายปานนี้ครับพี่น้อง
ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงมาหลายแล้ว
<laughs> เลือดลอยละ
เลี้ยงเลือดลอยเลี้ยงมา 2-3 ปี
เลี้ยงงัวบ่ยากตัวเว้ย
ควายง่ายกว่าเด้ครับ
ควายง่ายกว่าบ่ อ๋อ ครับ ถามความคิดเห็นนะครับเด้อ งัวมันอยากขี้โลภอะครับ
งัวมันต้องอาหารถึงมันนะครับ อาหารถึงมันจึงสิอ้วนสมบูรณ์ดี
อ๋อ แม่นครับผม
อาหาร หมายถึงอาหารข้นเนาะ
โอ้
ควายนี่อัตราการแลกเนื้อนี่ดีกว่ากินหญ้ากินเฟืองธรรมดาก็อ้วน
ครับผม เอาเขากลมๆ นี่ครับผม
อันนี้เป็นลูกไป 1,500,000 ครับ
1,500,000 ครับ เอาเบิ่งเก่าเบิ่งใหม่นะครับ แล้วตัวเก่านี่มันบ่ ตัวที่เบิ่งมานั่นบ่
ค่าก่อนนะครับ
แต่ว่าเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง 1,500,000 พี่น้อง ลูก 1,500,000 โอ้ย เชื่องเด้อครับเด้อ ขออนุญาตครับพี่น้อง ถือว่าความสูงครับผม ใหญ่ยาวจังซี่ หนึ่งหนึ่งนี่
143 ครับ
143 นะครับเด้อ ครับ เนื้อหนังโพดแล้วครับพี่น้อง ครับ หน้าตา 143 ประกันนะครับ ช่วงนี้ท้องว่างบ่ครับผม สถานะเขา
ท้อง 6-7 เดือนแล้วครับ
หก สายใดครับผม
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด 7 เดือนนะครับเด้อ ครับผม ลั่นแล้วเนาะ โอ้ โหบหลายแล้วครับผม ถือว่าใหญ่ยาวครับ แข้งขาดี โปบักพร้าวเลยครับพี่น้องนี่ นมดีสีเต้าคือเก่าครับ ขวัญดีขวัญมงคลข้างหน้าครับผม ข้อใหญ่ข้อหนาข้อตัน 140 ความสูง 143 ครับผม
ประมาณนั้น
ครับผม ประมาณ 143 เด้อ บิ๊กเบิร์ด 7 เดือนนะครับ ครับ อ่างครับ สายอ่างครับ เลิกๆ ครับผม
ลูกสาวตัวที่สอง
ลูกสาวตัวที่สองนี่ ลูกเต้าเหล่ากอไผครับผม นำโชคบ่ คุณหยังบ่
ทวี
คุณทวี
ครับ
คุณทวีเลยครับนี่ ได้จักเดือนครับผม
8 เดือนครับ
8 เดือนเนาะ โอ้ 120 120 บวกเนาะ หนังหนาทายใหญ่นะครับเด้อ หัวดี เดี๋ยวเบิ่งแม่เขากันครับผมพี่น้อง โอ้ กำไลขามีพร้อมครับ ป้องขาหลังนะครับเด้อ ถุงใส่ถุงท้อง ถุงขาพร้อมครับ บักเอิกบักพร้าวใหญ่ โอ้ย ครับพี่น้อง เบิ่งตาหน้าตาครับพี่น้อง หน้าโหนกโม่ดีครับผม หน้าทางดังคม เต็มๆเลยพี่น้องหน้าทางดังคม สวยครับผม หันฝรั่งกัน ถือว่าควายฝรั่ง
หิวหญ้า หิวหญ้าแล้วหิวหญ้า
ครับผม ลูกบิ๊กเบิร์ด7 เดือนนะพี่น้องเด้อย่างงามงามสง่าเบิ่งหน้าตาลูกเขาก่อน
คูณทวี
360 องศาเด้อพี่น้องนี่เวียนไปเวียนมา <laughs> เนี่ยที่ไล่ตาอนุญาต โอ้ตัวอะไรคุณทวีครับผมได้8 เดือน8 เดือนโอ้หน้าตาเลยครับพี่น้องครับผมการย่างการเดิน ครับเชื่องเลี้ยงง่ายครับผมเนื้อหนัง ครับโครงสร้างใหญ่ โทษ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 ครับปวดแล้วครับพี่น้อง ครับมีทั้งงัวทั้งควายแล้วครับเด้อ เบิ่งตะควายแล้วบ่นี่ งัวโปรโมทบ่
ก็เป็นหยังหรอกครับ
เนาะครับผม
ทำ
โอเคครับผม ขอบคุณ FC พี่น้องเขาครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆทุกรายการเข้ามาเล่นมาเบิ่งน้ำกันมาผู้มีความรู้กับมาแนะนำนะ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดี ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม